ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์เจ๊ติมนะครับผม นี่เจ๊เราก็ได้หมวกอันสุดเท่มาใส่นะก็ถือว่าเท่ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ เปลี่ยนแนวบ้างนะ ส่วนชุดเกราะ ชุดเหล็กเหรอไม่คุ้มว่ะชุดเหล็กมันไม่เท่ทุกคน เราไม่ใส่กันแล้วชุดเหล็กอ่ะ ถอดเลยถอดเลย เนื้อ ไม่เอา โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาจับเจ้าลิงนะครับผมก็จะเป็นลิงแบบเรืองแสงนะตัวนี้แบบ น่าจะเท่นะครับผม เพราะที่เราจับมาตัวนี้ก็คือแบบ ตอนนั้นแบบเลเวลมันค่อนข้างจะน้อยนะ เราเล่นกันแบบไม่จุใจเท่าไหร่นะครับผม อาจจะเป็นอันนี้นะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กีก้านี่หว่าไม่ใช่กีก้า ผิดน่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนใช้16 แอมเบอร์นะ สำหรับการชุบ1ตัวนะส่วนใหญ่ก็16 12ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมกำลังรอเจ้า T-Rex เรืองแสงอยู่นะแบบเลเวลแบบเยอะๆนะเลเวลแบบ450นะครับผม ก็รอต่อไปนะจนกว่ามันจะเข้ามานะครับผม โอเคไปเจ้วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้แหละเพราะเราลืมอะไรรู้ไหม ลืมยาคูณ10นะทุกคน ลืมเป็นเรื่องประจำของเจเรานะทุกคน ลืมไปเราใส่หมวกนี้ไม่น่าจะได้นะ เพราะเราต้องไปจับลิงใช่ไหมลิงมันจะแบบจะเห็นตัวเรานะ ต้องแบบระวังหน่อยละกัน ชุดพรางผมไปไหนแล้ววะ จำได้ว่าเคยมีอยู่ นี่ไงมีอยู่ ชุดพรางนะ เอาไว้พรางตัวนะ ใส่ไปเจ้ ประมาณนี้เจ้ น่าจะได้อยู่ แล้วก็ยาคูณ10น่าจะประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ แล้วก็ทุกคนนี่เดี๋ยวพามาให้ดูอะไรนะ ก็คือจะเป็นแบบ นี่ไง จะเป็นกีก้านะโคตรใหญ่เลยดูดิ โอ้โหนี่ไอ้พวกนี้แบบตัวเล็กไปเลยนะ นี่ ตอนแรกผมรีได้มา2อันนะสำหรับ dungeon ล่าสุดนะโคตรง่ายเลย แล้วก็ได้ของโคตรเยอะนะ รีโคตรนานอะ แล้วก็ได้มาโคตรใหญ่เลยนะ ตอนนี้เราน่าจะขาดเป็น T-Rex นะ นี่โคตรเท่เลยนะ อย่าเอาไปวางสัก3อันนะตรงนั้น ก็จะเป็นสไปโนกับ T-Rex นะ แบบ อยู่คนละฝั่งกันนะแบบ เป็นลูกกระจอกของกีก้านะ ในอนาคตนะ น่าจะสวยน่าดูนะ แล้วก็ไปอยู่กลางน้ำด้วยไง สวยแน่นอนนะ ในอนาคต ตอนนี้เรามาชุบลิงกันดีกว่าเว้ย โอเค ใช่เลยเว้ย ตอนนี้มันก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปิดประตูดิเฮ้ย ปิดประตูดิเจ๊ เจ๊ปิดประตู เจ๊ เอาแล้วมันทำไมปิดประตูไม่ได้วะเอ้ย เราก็ได้ เชี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วก็ทำการนอนนะทุกคน นี่ เราอย่าลืมนอนนะ คลิปที่แล้วลืมเฉยทุกคน ต้องขออภัยกันด้วย วิธีการจับมันต้องใช้ปืนนะสำหรับตัวนี้ นี่ใช้แค่นี้นะ เอ้ย ผมลืมอ่ะทุกคน ไม่รู้มันจะกินเป็น แครอทแล้วหรือเปล่านะตัวนี้ ตัวเก่าเรามาชุบมันไม่กินนะทุกคน มันเล่นตัวว่ะ ทุบ นี่ไงทุกคน สรุปมันไม่กินนะ มันกินเป็นเบอร์รี่นะทุกคน ขออภัยกันด้วย แต่เบอร์รี่เราก็ค่อนข้างจะมีเยอะ นี่ เดี๋ยว พี่ฮักเราก็จะได้เพื่อนแล้วนะ เดี๋ยวเดินทางไปเอาเบอร์รี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฮักเราก็วิ่งช้าเกิน ที่บอนโต้น่าจะมีนะ เพราะผมเอามาฟาร์มเบอร์รี่ขาวอยู่ มีไหม โอเค มีอยู่ ลืมไปนะว่าแบบจับไม่ได้นะสำหรับลิงนะสำหรับแครอทนะ แต่เมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะจับได้นะ หรือมันจะปรับเปลี่ยนไปแล้วหรือยังไงไม่รู้นะ แต่ถ้าแบบจับได้ด้วยแบบแครอทน่าจะเร็วกว่านี้นะ แต่มันไม่ยอมกินว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร รออยู่ตรงนี้ ปิดเถอะ โอ้ ปิดยากปิดเย็นไม่ปิดแม่งแล้ว อันนี้ต้องปิดนะไม่ได้ นี่ไงมันอยู่นี่ทุกคน ทิ้งไฟไปเลยนี่เสาเทคเราโคตรสวยนะ ฮึบ เอ้า มันตายทุกคน เอ้า อะไรวะ เฮ้ยมันตายได้ไงวะ ขออีกรอบดิเทคสองเทคสอง อะไรวะตายเฉย โอเคทุกคนขึ้นแล้วทุกคน เอาแล้วครั้งแรกมันตายได้ไงวะ แล้วเปลือง amber พี่ด้วยนะทีนี้ เชี่ย อ๋อแต่มันก็มียาคูณ10ติดตัวอยู่นะแต่เรา แบบเสีย amber ไปแบบฟรีๆนะ เกมโคตรดีเลยนะ โอ้โห amber ผมจะเอาไปซื้อนี่ไง คูณ3จะเอาไปฟาร์มเลเวล โอ้โคตรเชี่ยเลย โอ้ โคตรเชี่ยเลยมึงอ่ะนี่ศพมึงอยู่นี่ ไอเวนเอ้ย โอ้โคตรเลวเลยนะไอลิงตัวนี้ โคตรแหลมเลย ฆ่าตัวตายเฉย <laughs> ผมก็งงนะ มันตายได้ไงวะ นี่ร่างคนนิ่งนะ <laughs> ไอ้กรวกเอ้ย อยู่ๆก็ตายโอ้ จบแล้วจบแล้ว amber ผมโอ้เหลือ16นะ เชี่ย ไม่เผื่อให้กูจับตัวอื่นเลยเหรอ ไอ้กรวกเอ้ย เร็วรีบหิว นี่ใส่เข้าไปโอเคได้แล้ว แม่งโคตรเล่นตัวเลย แต่ก็คุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวมาดู ความสวยงามของเจ้าลิงตัวนี้นะ นี่ด้านหน้าก็จะแบบเรืองแสงประมาณนี้นะโคตรเท่เลย แต่ฟาร์มเนื้อไม่ได้วะ status ก็ เลือดก็อยู่ที่ เท่าไหร่วะ 7,000 นะครับผม แล้วก็ stamina 2,000 แล้วก็น้ำหนัก 600 damage 700 นะ เฮ้ยเหมือนตัวนี้จะใส่หมวกได้วะตัวนี้ก็ใส่ได้นี่วะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคมันใส่ได้ทั้ง2ตัว นี่ตัวใหม่มาตัวเก่าก็ คงจะรู้ชะตากรรมนะครับผม เฮ้ยโคตรเท่ว่ะเฮ้ยใส่หมวก เฮ้ยโคตรเอาว่ะลิงกู เฮ้ยเท่จัดเท่จัด เฮ้ยอย่างเท่เลยทุกคนใส่หมวกกันนี้ เฮ้ยเท่จัดเลย ใส่สร้อยสร้อย นี่ โคตรเสียใส่ทองด้วยเว้ย โอเคเราก็จะทำเป็นสีเขียวอันนี้ไปเลยละกันนะครับผม อ๋อรู้แล้วทำไม มันสลบง่ายนี่เองทุกคน <laughs> ค่าสลบมันเท่าไหร่วะ เฮ้ยแต่เยอะอยู่นะค่าสลบแต่มันทำไมมันร่วงง่ายจังอะ เออร่วงเฉยดูดิ โอ้โห โอ้หลับสบายเลยลิงกู โอ้เวรกรรม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะตอนมันตื่นเลยละกันนะครับผม โอ้โห นอนอย่างหมาเลยลิงกู <laughs> สภาพ โอเคครับผมตอนนี้ก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมไปฆ่าตัวตายแล้วก็นอนมาครั้งหนึ่งนะก็เลยตื่น เฮ้ยโคตรลำบากเลย ฮึบโอเคไม่ร่วง ไม่ใช่แบบร่วงอีกนะมา โจมตีดิ โจมตีดิเฮ้ย ฆ่ามัน นี่มาสองเว้ย วันนี้กูมาสอง มาดิมาดิกูมากับเมียกูอะนี่ นี่ล่วงเว้ยบอกไว้ก่อนล่วง ตามมา เดี๋ยวสั่งให้มันตามมาก่อนนะทุกคน วันนี้เราจะออกเดินทางสองคนนะ แบบเจอตัวใหญ่ด้วยไงดูไม่เห็น โอเคตามมา ตามมาดู มันจะลำบากหรือเปล่าวะสองตัวเพราะมันแบบชอบเดิน ติดนู่นติดนี่ติดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะ เออชอบมันบอทมันโง่นะทุกคน AI มันโง่นะ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ ตัวนี้แบบมันก็เขียวก็เขียวแบบไม่สุดอะดูดิที่กลางหลังมันอะเออตรงนี้มันว่ะ เลยดิ สั่งเมียลุยนะ <laughs> โคตรเท่ยังดูผัวสั่งเมียลุยมีที่ไหน ไปดิไปดิลุยดิ ลุยดิกลวก แม่งมาดิเอามันเอามันทุบมันทุบมัน มาเลยมันว่ะมันว่ะสองตัวมันว่ะ นี่อุ้ยลอยลอยลอย <laughs> ต่อเลยลูกพี่ เมียสุดแกร่งนี่นี่แก๊งลิงคลั่งว่ะ เอาดิลิงคลั่งเอาดิเฮ้ย มาดิ มาดิ นี่ทุบทุบ โอ้ยไล่โหดมากนะไอตัวเมีย ตัวเมียโคตรโหดนี่โอ้ยทุบโคตรแรงอะ เร็วตามมา ต้องพาไปแบบทางที่แบบเรียบๆหน่อยนะ สำหรับลิงเราเดี๋ยวมันตามไม่ได้นะอุ้ยขาโน่ <laughs> ไอ้เวนมันขวิดตัวอะไรเมื่อกี้ขาหนังขาเข้าเลยลอย <laughs> ลอยโคตรไกลไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยตีนแดงด้วยนะสำหรับตัวนี้ เอาไปไหนละ ตามมาดิเมียจ๋า โอ้ชักช้านะตัว เดี๋ยวก็ทิ้งซะเลย ฮึบโอเคไม่ล่วงนึกว่าล่วงอีก นี่ไงสามเขานี่ไงไปเมีย สั่งเมียลุยไปแล้ว เอาค้างค้างกระตุกกระตุก ใจเย็นใจเย็น เอากูสั่งเมียทีนึงกระตุกเลยอ่ะ เกินไปเปล่า ทุบแล้วตอนนี้ทุบทุบทุบโอ้ยนี่ผัวที่ดีเชียร์เมียต่อสู้ เอาตายแล้วเฮ้ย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 แฟนเขามาช่วยป่ะ เอาดิเอาดิ สู้เขาเมียจ๋า โอ้ยลอยลอย <laughs> ลอยโคตรไกล ฉลามกูยังอยู่ป่ะเนี่ย อ๋อฉลามอยู่ฝั่งนู้น โอเคปล่อยมัน เฮ้ยหรืออยู่ฝั่งนี้วะฉลามกลัว เฮ้ยฉลามเจ๊ไปไหนวะ หรือโดนแมงกะพรุนฆ่าไปแล้ววะ ไม่น่าใช่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคมา ตามมาเร็วเมียจ๋า เฮ้ยเมียจ๋าโคตรโหดว่ะ เชี่ย ไปด้านหน้าเมียจ๋าจัดการมัน นี่ทุบทุบ ทุบเข้าไป ทุบนี่ตาย แม่งเมียกูโหดว่ะกูไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้ ไปลุย โคตรโคตรเท่โคตรโหด ทุบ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  โอ้ยมันสวนทำเมียกูเหรอทำเมียกูเหรอ ฮะ เฮ้ยติดติดติด โคตรจะแรงนะทุกคนมาเร็วตามมาเร็ว โหยโคตรโคตรโหดนะสองตัว แม่งผัวเมียนี่แบบโคตรสุดนะทุกคนบอกเลย โอเคมาเร็วเมียตามทันเปล่าเฮ้ยทันอยู่ speed ค่อนข้างเร็ว โอเคเดี๋ยวมาดู detail ของเจ้าลิงตัวนี้นะครับผม ก็ที่เด่นๆก็คือที่หน้าอกนะครับผมนี่ตอนนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะแล้วก็ จะเป็นสีเขียวออกนิดๆนะ นี่ที่มันแบบเปลี่ยนสีไปก็คือ ที่หน้านะครับผมแล้วก็ที่หูแล้วก็ที่อกมันนะครับผมแล้วก็ที่มือแล้วก็ที่เท้านะก็จะประมาณนี้ detail ก็ ค่อนข้างจะสวยเลยนะสำหรับผมผมค่อนข้างชอบเลยนะ ตอนนี้เป็นสีม่วงขอดูสีม่วงแป๊บนึง นี่ โอ้โหโคตรเท่ ไปสั่งเมียลุย <laughs> นี่ผัวสั่งเมียลุยโคตรโหด ปกติจะเมียสั่งลุยนะนี่ผัวสั่งลุย มาดิฆ่าหมด มาดิ ทุบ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 ดิทุบทุบ นี่ทุบเข้าไป ลิงคลั่งเว้ย ไปไหนไอ้ไหน เฮ้อ ว่าไง raptor raptor กูโดนเฮ้ยมันมาสองผัวเมียด้วยเว้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงมันเอากูเลย เอามันดิ เอาขี่ตัวผิดอีกโอ้ นี่เราต้องขี่ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งมันถึงจะตามมันนะนี่ไง คู่มันอยู่นี่นะ raptor ไป สั่งลุยแล้วจังหวะนี้ ไปแล้วจังหวะนี้ นี่ทุบเป้าเอาวิ่งวิ่งไอ้ควายสู้ดิ โอ้โหวิ่งเฉยเออมันโดนตะปบตะปบอ๋อตะปบเมียกูอ๋อฮะ ไม่ได้แดกกูหรอก หลังจากที่เราแบบพึ่งพาแบบ เมียเราเยอะมากนะตอนนี้เราก็จะมา บู๊เองบ้างนะทุกคน นี่ ถึงเวลาพี่ออกโรงนะน้อง นี่มาดิอย่าแบบน้องๆแบบเฮ้ยอะไรวะพี่แบบโอ้สั่งแต่ตัวเมียสู้นะเออ ตัวเท่ๆมีไว้แบบอยู่แนวหลังอ๋อเฮ้ยไม่ใช่เว้ยนี่ นี่ นี่พี่ก็สู้เป็นเว้ยนี่ทุบอย่างเดียว ถือว่าเล่นสนุกอยู่นะสำหรับลิงมาดิ นี่ เลือดโคตรเยอะเกือบหมื่น เอ้ยกระตุกนิดนึง ไม่เป็นไร สู้ไหวสู้ไหว นี่ทุบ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  นี่ เฮ้ยอาเจนโคตรเยอะตรงนี้ กูมาแล้วเว้ย มาดิ มาสิไอ้กรอก มาดิ มาทุบทุบทุบแต่หลังทุบ เป็นไงมาดิ คิดว่าตัวเองเจ๋งก็เข้ามาอาเจน กูถอยหลังทุบเว้ย ลอย เฮ้ยแก๊งหมาแก๊งหมา พี่ช้างจ๋าพี่ผมมาแล้วผมมาแล้วขอเล่นด้วยคน ขอทุบด้วยคนนี่ทุบกระจุย โอ้ยโคตรเถื่อน แม่งเอ้ยลิงกูโคตรคลั่งทุกคน คลั่งจริง โหดมากนะบอกเลยลิงเนี่ย ใครอยากได้ก็ ไปเอาชิปกันได้นะสำหรับดันเจียนล่าสุดนะ โคตรง่ายนะลงง่ายมากนะทุกคน ทุกคนแค่แบบมีดาบอันเดียวก็ได้นะเออจริงๆแล้วก็พาแบบยากันสลบไปสักนิดนึงนะครับผมก็สามารถลง ดันเจียนอันล่าสุดได้นะครับผม ก็ง่ายมากแล้วก็ของโคตรดีนะทุกคน ใครแบบอยากได้ของดีๆก็ลองไปวีหากันดูเรื่อยๆนะ ของแบบโคตรเยอะมากนะทุกคน ผมก็ไปวีหาพวกไอ้ตุ๊กตานะผมได้มาเยอะมากสำหรับของที่ไว้แบบจับ เลี้ยงลูกนะพอเราแบบอนาคตเราต้องได้ ทำแบบคอนเทนต์แบบเอาลูกมันมาเล่นแบบรัวๆได้นะครับผม โอ้ยเก็บเบอร์รี่โคตรดีนะตัวนี้ดูดิ โอ้ดูโคตรแบบคล่องแคล่วนะทุกคน นี่เก็บรัวๆ เอาไอตัวนี้เมื่อกี้เหมือนมันจะวิ่งไล่ตามกัดตูดพี่นะ อยู่ๆก็ล้มไปเฉย <laughs> ขาอ่อนนะ วิ่งตามตูดพี่ได้ต้องแบบขาแข็งนะ เหมือนกระดูกแข็งเหมือนไอ้ทีเร็กตัวนี้นะมาขอควัดหน่อย ขอฟัดหน่อยขอฟัดหน่อยนี่ทุบเข้าไปทุบเฮ้ยสีเขียวเหมือนเราเลย แม่งเฮ้ยแม่งนี่เฮ้ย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 มันสีมันเราไม่ยอมอะไม่ยอม มันต้องตายสถานเดียวนี่ลอย เฮ้ย ไปแล้วเว้ย ไม่สู้ว่ะอาเจมันกว่ามันจะลงมาช้า แมมมอสดีกว่า ง่ายดีตัวใหญ่ด้วย มาดิไอ้แมมมอส ไม่ต้องโจมตีไม่ต้องโจมตีนี่พี่ขอโจมตีรัวๆ มันได้โจมตีผม2ทีเองทุกคน น่าสงสารว่ะไม่ต้องตีไม่ต้องตีไถเข้าไปนี่ ตาย โคตรเถื่อนลิงตัวนี้ ไปไหนไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน แม่งโคตรแรง <laughs> แม่งทุบแหลกเลยนะ โอ้ยโคตรสนุกนะตัวนี้สำหรับลิงนะ ใครอยากได้บอกเลยไปจับนะ ของจริงตัวนี้ โหดมาก ด้านหน้าอีกชุดหนึ่งทุกคนมา มาดิ มา เฮ้ยไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอตัวนี้ แม่งโคตรเชี่ยเลยไม่ช่วยเพื่อนเหรอ นี่อย่าส่งไปหาเพื่อน ไม่ต้องเกลี่ยงกันยังไงก็ตายเหมือนกันเว้ย damage 5,000ก็แบบไม่ใช่ดิเลือด 5,000 ก็แบบไปแป๊บเดียวนะ นี่ อ๋อเหมือนมันจะมีเป็นแบบ true damage ด้วยนะทุกคน ใช่ใช่เหมือนจะเป็นแบบ true damage ด้วยนะ นี่ไงมันเป็น true damage ด้วยนะทุกคน เฮ้ยแบบนี้ก็สนุกนะ อ๋อลอยลอยลอย ลอยเฮ้ยมีคนมาแจม มีแขกไม่ได้รับเชิญ มึงมา กูต่อยล่วงอ่ะทุกคน โหดมากนะสำหรับลิงตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็สนุกมากนะสำหรับผมนะใครอยากแบบมีตัวเท่เหมือนพี่ก็ลง dungeon ไปเอากันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดเวลากันแล้วนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย